น้องทิพย์สิบวันแล้ว ละมุนขึ้นเยอะมาก มีตัดกรามนะคะ มีตัดปีกแล้วก็แก้กระเดือกนะคะ โอ้ยดีขึ้นเยอะมากไหนดูปีกจมูกสิคะ ลองหันมาข้าง เฮ้ยดีขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ ขอโทษนะคะ ไอ้ปีกจมูกสวยอ่ะ กรามก็ไม่ค่อยบวมเนาะ
สิบวัน
สิบวันตัดสินใจถูกไหมคะที่มาทำที่
ใช่ค่ะ ถูกค่ะไม่ผิดหวังเลยค่ะ
มิราด้า
ใช่มี
ตัดสินใจถูกเนาะ
มิลาดาคือเลิศที่สุด
แล้วของเพื่อนหนูยุบยัง
<laughs> เพื่อนหนูก็ยุบค่ะ
เฮ้ยถือว่าหายไวอยู่เนาะน้องทิพย์เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค ประทับใจเนาะ
ประทับใจ
แฟนว่าไงบ้าง แฟนว่าสวยขึ้นไหม <laughs> สวยขึ้นไหมคะ เออ <laughs> มีแฟนมาให้กำลังใจเวอร์ หวานขึ้นมาน้องทิพย์
หวานค่ะ
หวานขึ้นไหมคะ หน้าหวานขึ้นไหม เออ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ โห กรามใหญ่มากเลยนะ
อ่าฮะ
แล้วตอนเนี้ย ละมุนไปเลยอะ
เหมือนคนละคนเลย
แล้วเป็นคนที่แบบ หายไวด้วยนะสิบวันถือว่าไวมากเลยนะ บางคนน่ะสิบวันบวมแบบว่าเยอะมากเลยนะ อันนี้คือหายไวเวอร์
ไปละเอาไหนละ
เนี่ยดูดิ แล้วกรามใหญ่จริงอะไรจริง หืมลงเยอะมากเลยอะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องทิพย์นะคะ หลังจากสิบวันนะคะที่ ตัดกรามไปใช่ไหมคะทำอะไรบ้างนะคะน้องทิพย์
ตัดกรามค่ะแล้วก็ปีกจมูกแล้วก็ ลูกกระเดือก
กระเดือกนะคะ โอเค
สามอย่าง
ดีขึ้นเยอะมาก จะบอกว่าน้องทิพย์หายไวมากๆเลยนะคะทุกคน ประทับใจไหมคะทำกับโรงพยาบาลมิราดา
ประทับใจค่ะ happy มาก
โอเคค่ะ จะบอกว่าหายบวมไวจริงๆนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆเลย ถูกใจเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ไม่ผิดหวังค่ะ
ขอบคุณน้องทิพย์มากๆเลยนะคะ
ไว้หัว